คุณเคยสงสัยว่าทำไมโลกนี้ถึงมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันถ้าเปลี่ยนเวลาโลกจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น สิบสอง ชั่วโมงในแต่ละ หนึ่ง ชั่วโมงมี หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีคุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ แน่นอนครับคำถามนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เรามาดูเหตุผลและผลกระทบขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้กันครับทำไมโลกถึงมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พื้นฐานทางดาราศาสตร์ หนึ่ง วันคือระยะเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองครบ หนึ่ง รอบ การแบ่งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาจากอารยธรรมโบราณโดยเฉพาะชาวอียิปต์และชาวบาบิโลน ซึ่งมีระบบเลขฐาน สิบสอง และ หกสิบ ที่ส่งผลต่อการแบ่งเวลา การแบ่งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นสอดคล้องกับการสังเกตการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ซึ่งแบ่งออกเป็นกลางวันและกลางคืน หากเปลี่ยนเป็น สิบสอง ชั่วโมงต่อวันแต่ละชั่วโมงมี หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจะเป็นไปได้หรือไม่ ทางทฤษฎี ในทางทฤษฎีสามารถเปลี่ยนแปลงการแบ่งเวลาได้ แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบเวลาทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อระบบดิจิทัล นาฬิกาและทุกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเวลา ผลกระทบ การปรับเปลี่ยนระบบ ต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบเวลาในทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลก ซึ่งเป็นงานที่ซับซ้อนและใช้เวลานาน ต้องมีการปรับเปลี่ยนตารางเวลาในทุกด้าน เช่นการทำงาน การเรียน การเดินทาง ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน อาจทำให้เกิดความสับสนในช่วงแรกขององค์การเปลี่ยนแปลง ต้องมีการปรับตัวในการใช้ชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับระบบเวลาใหม่ ผลกระทบทางวิทยาศาสตร์ การอ้างอิงทางดาราศาสตร์อาจจะมีการเปลื่อยนแปลงไปเพราะการอ้างอิงเวลาที่เปลื่อยนแปลงไป สรุป การเปลี่ยนแปลงระบบเวลาเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบทั่วโลก ผลกระทบจะเกิดขึ้นในหลายด้านทั้งระบบดิจิทัลชีวิตประจำวันและการอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ การเปลี่ยนแปลงระบบเวลาจะส่งผลกระทบต่อสูตรการคำนวณเวลาอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากสูตรเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกสิบ นาที และ หกสิบ วินาที ผลกระทบต่อสูตรการคำนวณเวลา การแปลงหน่วยเวลา สูตรที่ใช้ในการแปลงหน่วยเวลาเช่นชั่วโมงเป็นนาทีหรือนาทีเป็นวินาทีจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับระบบเวลาใหม่ ตัวอย่างเช่นหาก หนึ่ง วันมี สิบสอง ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงมี หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีสูตรการแปลงจะต้องเปลี่ยนจากเดิม การคำนวณช่วงเวลา สูตรที่ใช้ในการคำนวณช่วงเวลาระหว่าง สอง จุดเวลา เช่นการคำนวณเวลาทำงานหรือเวลาเดินทางจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับระบบเวลาใหม่ การคำนวณเวลาทางดาราศาสตร์ สูตรที่ใช้ในการคำนวณเวลาทางดาราศาสตร์ เช่นการคำนวณเวลาขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของระบบเวลา ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลง สมมุติว่าเราเปลี่ยนระบบเวลาเป็น สิบสอง ชั่วโมงต่อวันและ หนึ่ง ชั่วโมงมี หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สูตรเดิม หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที สูตรใหม่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ถ้าเราต้องการทราบว่า สามสิบ นาทีเป็นกี่ชั่วโมง สูตรเดิมคือเศษ สามสิบ ส่วน หกสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง สูตรใหม่คือเศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ชั่วโมง การคำนวณเวลาในโปรแกรมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขใหม่ทั้งหมด สรุป การเปลี่ยนแปลงระบบเวลาจะส่งผลให้สูตรการคำนวณเวลาทั้งหมดต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับระบบเวลาใหม่ การปรับเปลี่ยนนี้จะส่งผลกระทบต่อทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณเวลา หากคุณเป็นผู้ควบคุมโลกที่มีอำนาจสูงสุด คุณสามารถสั่งเปลี่ยนแปลงระบบเวลาได้ แต่ผลกระทบจะยังคงเกิดขึ้นและคุณจะต้องจัดการกับผลกระทบเหล่านั้น สิ่งที่คุณทำได้ ออกคำสั่ง คุณสามารถออกคำสั่งให้ทุกประเทศและทุกองค์กรทั่วโลกปรับเปลี่ยนระบบเวลาตามที่คุณต้องการ คุณสามารถกำหนดวันและเวลาที่การเปลี่ยนแปลงจะมีผลบังคับใช้ บังคับใช้ คุณสามารถใช้ทรัพยากรและอำนาจของคุณในการบังคับใช้การเปลี่ยนแปลง คุณสามารถให้การสนับสนุนทางการเงินและเทคโนโลยี